สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่กับช่อง Mahajak Channel ครับ วันนี้อยู่ผมนะครับต๊อกณัฐพงศ์นะครับ วันนี้เราจะมาสาธิตนะครับกับสินค้าใหม่ล่าสุดกับเจ้าตัว SLXD4Q+ ในรุ่น Dante นั่นเอง วันนี้เราจะสาธิตวิธีการนะครับ Dante Config ก็คือเราจะ config นะครับในระบบ Dante เพื่อเราจะส่งสัญญาณ Dante นะครับจากเจ้าตัว SLXD4Q+ รุ่น Dante ไปที่อีกตัวรับ เราจะมีวิธีการทำยังไงมาดูกันครับ เริ่มต้นกันตอนแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องมีก็คือเจ้าตัว SLXD4Q+ รุ่นที่เป็น Dante นะครับ วันนี้ผมนำมาด้วย 2 ตัวนั่นเอง แล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งก็คือสวิตช์ที่เป็นแบบ Gigabit วันนี้ผมไม่ได้นำมิกเซอร์มา ผมจะใช้ตัว Headphone Amp รุ่นนี้นะครับ ที่รองรับโปรโตคอล Dante เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะใช้วิธีนะครับในการ patch การส่งแบบไหน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันสำหรับเจ้าตัว SLXD4Q+ แต่ละตัวจะมีรู Ethernet อยู่ 2 ช่องนะครับ ผมจะใช้รูที่ 1 เข้ามาต่อกับที่ Switch Hub แล้วก็รูที่ 2 ของเจ้าตัวแรกนะครับ ผมก็จะต่อด้วยสายแลนเข้ามาที่รู Ethernet ของตัวที่ 2 ในช่องที่ 1 นั่นเอง ผมก็จะเหลือเพียงแค่สายเส้นเดียว เพื่อจะเข้ามาต่อที่ช่องของตัว Switch Hub ตัวนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราจัดการกับเจ้าตัวส่งแล้วนะครับ คราวนี้เราก็ต้องมาจัดการกับเจ้าตัวรับก็คือจะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวแทนของเจ้าตัวพวกมิกเซอร์ที่เราจะใช้งาน ไม่ว่ามิกเซอร์อะไรที่มันรองรับ Dante นะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะใช้ตัว Headphone Amp เราก็ต้องต่อสายแลนให้เขาก่อน เราจะใช้ไฟ PoE นะครับ แล้วก็มาต่อช่อง PoE ที่ Switch Hub ได้เลยครับ เสร็จแล้วสมบูรณ์นะครับสำหรับเจ้าตัวรับนั่นเองครับ เมื่อเราจัดการกับตัวส่งและตัวรับแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่เราต้องเตรียมก็คือโปรแกรมที่ชื่อว่า Dante Controller นั่นเองนะครับ เราก็ต้องต่อสายแลนเข้ากับ Switch Hub เราก็ต่อไปเลยนะครับ อีกเส้นหนึ่งเราก็ต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ของเราครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ จัดการละทั้งภาคส่งภาครับ และก็ภาค control ครับ ต่อมานะครับเราก็จะมาจัดการเรื่องระบบ network อะไรต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเลยกดเข้าไปที่ปุ่มเมนูครับ แล้วเราก็เข้าไปที่ฟังก์ชันที่ 5 ครับ ที่ชื่อว่า device configuration แล้วก็กดเข้าไปครับ หมุนไปเลยครับ 5.5 ครับ connectivity ครับ กดเข้าไปได้เลยครับ ก็จะขึ้นคำว่า network setup กดเข้าไป มันก็จะบอกว่าเป็น switch mode แล้วก็ show control IP อะไรต่างๆ เราก็ดูได้เลยนะครับ มันก็จะมีคำนี้ครับ start setup คราวนี้เราก็กดเข้าไปตรงนี้ได้เลยครับ อันนี้เราก็จะแก้ได้นะครับว่าจะเป็นแบบสวิตช์หรืออยากจะเป็นแบบ redundant redundant ก็คือแบบสำรองนะครับ หรือจะเป็นแบบ split ก็แยกไปก็ได้นะครับ แต่ในโหมดนี้เราจะใช้แบบสวิตช์นั่นเองครับ อันนี้นะครับเราก็ตั้ง Network Mode เป็น Automatic นะครับ เขาก็จะแจก IP ให้ Subnet Mask แล้วไม่ต้องทำอะไรครับ แค่นี้เลยครับ ง่ายๆนะครับ อันนี้เราก็ Apply ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็ทำทั้ง 2 ตัวให้เป็นเหมือนกันกับเมื่อกี้เลยครับ แค่นี้ก็จบแล้วครับสำหรับการ config นะครับ หรือว่าการ routing นะครับ ก็สามารถทำได้อยู่ 2 วิธี 1 เราจะสามารถ patch นะครับผ่านเจ้าตัว Mixer นะครับที่รองรับโปรโตคอล Dante ได้ หรืออีกหนึ่งวิธีนะครับที่นิยมกันก็คือผ่าน Dante Controller นะครับ วันนี้ผมจะสาธิตการ Config Routing นะครับผ่านเจ้าตัว Dante Controller กันครับ กดเข้าไปที่โปรแกรมนะครับ Dante Controller ได้เลยครับ ก็จะสังเกตว่านะครับในฝั่งขาส่งนะครับ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เรา config กันอะไรเมื่อกี้แล้วมันก็ขึ้นมาเลยโดยอัตโนมัติ แล้วก็ฝั่งขารับจะเป็นเจ้าตัว Headphone Amp ตัวนี้ ก็สามารถเจอกันได้แล้วนั่นเองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ได้ตั้งแต่ที่ตัวเครื่องก็ได้นะครับ ผ่านเมนูต่างๆ ผมแนะนำว่าให้มาเปลี่ยนชื่อนะครับในโปรแกรมเจ้าตัว Dante Controller จะง่ายกว่านั่นเองนะครับ แต่คราวนี้เรามาดูกันก่อนครับว่า แต่ละอุปกรณ์แต่ละตัวนะครับมันคือตัวไหน เพราะว่าบางทีอาจจะมีอุปกรณ์เยอะมากกว่านี้นะครับ เราเข้ามาที่หน้า Device Info นะครับ คราวนี้เราก็จะเห็นอุปกรณ์อยู่ 3 อุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกันอยู่ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับ ไอ้ตัวนี้อาจจะไม่งง เพราะว่ามันเป็นตัว Headphone Amp มันมีเพียงแค่ตัวเดียว แต่ว่าเจ้าตัว SLXD4Q+ รุ่น Dante มันมีอยู่ทั้งหมด 2 ตัว เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันคือตัวไหนเราจะได้จัดการมันถูกครับ เราก็ดับเบิลคลิกนะครับเข้าไปที่ตัวแรก จะสังเกตว่ามันก็จะบอก Channel Signal มานั่นเองนะครับ เราอยากจะรู้ว่ามันคือตัวไหน กดเข้าไปรูปตรงนี้เลยครับคำว่า Identify ครับ กดไปครับ อ่ะ มันคือตัวที่ 2 ครับ เรารู้แล้วนะครับว่ามันคือเจ้าตัวไหนใช่ไหมครับ เราก็มาทำการเปลี่ยนชื่อครับ มันจะมีคำว่า device config ครับ อันนี้เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อเขาได้แล้วนะครับ ผมจะพิมพ์คำว่า walk 1เราก็ทำการ apply ไปครับ ตัวนี้ก็จะเป็น SLXD 4Q walk 1 แล้วก็ปิดไป แล้วเราก็มาจัดการอีกตัวหนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็ดับเบิลคลิกไปเหมือนกัน คราวนี้เราก็ identify ดู มันคือตัวแรก เราอยากจะเปลี่ยนชื่อเขา เราก็มาที่ device config ครับ อันนี้ผมก็จะให้เป็น walk 2 แล้วกันนะครับ แล้วก็ apply ไปครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น walk 2 แล้วก็ walk 1 แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ routing patching นะครับ ระหว่างเจ้าตัว SLXD4Q+ เพื่อเราจะนะครับส่งไปให้เจ้าตัวที่เป็น headphone amp ตัวนี้นะครับ เจ้าตัว headphone amp ก็จะมีทั้งหมด output ก็คือ 8 ช่องนะครับ ส่วนเราก็จะมี input ถึง 8 เหมือนกัน เพราะว่าเรามี 2 ตัวใช่ไหมครับ ตัวแรกนะครับ เราจะ patch กันที่ 1 ต่อ 1 ไปเลยครับ ก็คือ Mic Channel ที่ 1 เข้า headphone amp ช่อง L ที่ 1 ก็เรียงกันมาได้เลยครับ อันนี้เราเรียงแล้วนะครับ ก็คือจะได้ทั้งหมด 4 ช่องนะครับ ไมค์ของเรายังเหลืออีก 4 ช่อง เดี๋ยวเรามา patch อีก เราก็มาเริ่มตรงนี้ครับ เราก็ patch ต่อมาเลยนะครับ อันนี้ก็คือการ patching แล้วเรียบร้อยนั่นเองครับก็คือการ routing แต่ละตัวเพื่อจะให้มันไปออกที่เจ้าตัว receiver headphone amp ตัวนี้ครับ แต่ถ้าในกรณีนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเราไป patch แบบนี้นะครับ จะสังเกตว่ามันจะไม่ยอมให้เราเอา Channel ของตัวแรก ให้มันไปออกที่ output ของตัวที่ 1 ก็คือมันไม่ยอมให้ patch นั่นเองนะครับ ก็คือมันจะหลุดจากตัวแรกไปเลยนั่นเองครับ เราก็จะต้องมาลองฟังดูว่าเสียงมันออกจริงหรือเปล่านั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็จะมีเจ้าตัว Transmitter SLXD 3 แบบ Plug On นะครับ มาร่วมใช้กับหัวไมโครโฟนที่เป็นแบบหัวสายในรุ่น SM58 นะครับ เราก็จะทำการ sync ไมโครโฟนตัวนี้เข้ากับเจ้าตัวรับตัวนี้นั่นเองครับ ถ้าเรา routing ถูกนะครับ ต่อระบบของเราถูกแล้วเมื่อกี้นะครับ patching ถูกหมดแล้วนะครับ เสียงมันต้องออกที่เจ้าตัว headphone amp ตัวนี้นะครับ แล้วผมก็ต่อสายสัญญาณไปออกเจ้าตัวลำโพงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองจะพูดดู สวัสดีครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อันนี้คือเราสามารถ routing ถูกช่อง แล้วก็เสียงออกแล้วนั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ในการ config เจ้าตัว Shure SLXD 4Q+ ในรุ่น Dante ง่ายมากเลยใช่ไหมครับ วิธีการก็ไม่ได้สลับซับซ้อนนะครับ ก็จะสามารถช่วยให้เรานะครับอำนวยความสะดวกในการใช้งานโปรโตคอล Dante นะครับ โดยที่เราอาจจะไม่ต้องนะครับไป config ที่ตัวเครื่องนะครับ หรือว่าจะมา config ที่ Dante Controller ก็จะสังเกตว่าเราสามารถเปลี่ยนชื่ออุปกรณ์ก็ได้ง่าย ๆ เราสามารถ identify ตัวอุปกรณ์ดูได้ว่ามันคือตัวไหนสลับชื่อได้หมดเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัวสินค้า Shure SLXD 4Q Plus ในรุ่น Dante นะครับ ก็สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อเรามาได้นะครับ ผ่านทาง Facebook Mahajak Pro หรือว่าจะเป็นทาง Shure Thailand นะครับ วันนี้ผมนะครับต๊อกณัฐพงศ์ต้องจากลาไปแล้ว ขอกล่าวว่า สวัสดีครับ